สวัสดีครับเพื่อนๆมาต่อคลิปที่สองจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะ เมื่อกี้ผมบอกว่าพอไข่นกกระทามาเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นปลายหนามเริ่มเหลืองและถ้าเหลืองนิดๆโอเคแต่นะถ้าระหว่างช่วงนี้ไม่ต้องรอจนตรงถึงขนาดนี้แต่พ้นยี่สิบห้าวันเนี่ยนะมันเริ่มเหลืองมากๆแล้วเนี่ยบางทีบางทีตั้งแต่ไข่นกกระทาหนามแดงแล้วครับไอ้นี่ไม่รอดแล้วมันต้องเราต้องรีบให้ปุ๋ยมันนะครับ ใช้ปุ๋ยตัวนี้อ่อนๆหรือไม่ก็ใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำอีกสูตรหนึ่งที่แนะนำก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับฉีดใช้ปุ๋ยน้ำสูตรเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปนะฮะก็สองร้อยต่อสองร้อยฮะ สองร้อยต่อสองร้อยนะครับ มันจะอ่อนกว่าทางทางดินนิดนึงนะครับใช้ขนาดนี้พอแล้วครับพ่นเข้าไปนะฮะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งนะครับเดี๋ยวหนามก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับหรือไม่ก็ถ้าเราสะสมอาหารมาดีด้วยเมทัลนะฮะ อี ดี ที เอ ก็เราก็จะไม่ค่อยเจอปัญหานี้เพราะใบมันเก็บอาหารไม่เยอะละ นะ อ่ะ คราวนี้พอมาถึงสามสิบห้าวันต่อไปเนี่ย จากไข่ไก่จะกลายเป็นกระป๋องนมเนี่ยระยะผลน่ะอายุลูกจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันตัวเนี้ยถ้าจะใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ ในช่วงระหว่างเนี้ยนะก็เริ่มได้แล้วก็ใช้สูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดเนี่ยช่วงที่เราไอ้สูตรเนี่ยเราไว้ใช้ใส่ในช่วงที่ ไข่นกกระทาถึงไข่ไก่ถ้าหนามมันเหลืองแต่ถ้าหนามไม่เหลืองเราก็มาใส่ประมาณตรงนี้นะฮะอายุอายุลูกประมาณสามสิบห้าวันเราค่อยเริ่มใส่ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด นะครับใส่ไป ประมาณ ราวๆผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่เยอะตอนผลอ่อนทุเรียนนะครับเอ่อราวๆสี่ห้าขีดพอละนะครับโชยไปก่อนอย่าเพิ่งแรงมากเกินไปเพราะว่าถ้าเราใส่ไปเยอะแล้วผลมันตกโครมมาเนี่ย ไนโตรเจนวิ่งขึ้นต้นเลยนะครับอันนี้ พอทุเรียนอายุได้ประมาณห้าสิบวัน ฮะลูกมันใหญ่ละตอนเนี้ยนะครับเราเริ่มใส่เต็มสูบแล้วครับ เต็มสูบของผมเนี่ยก็คือผมไม่ใช้สิบห้า สิบห้าเสมอ ตัวยืน บวกสิบห้าศูนย์ศูนย์ บวกแม็กซัลเฟต สูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรแบบพื้นฐานครอบจักรวาลไม่ได้เลยครับอันนี้สร้างสร้างเนื้อสร้างเปลือกนะครับสร้างสีความเขียวอะไรขึ้นพร้อมกันหมดเลย อัตราส่วนนะสิบห้าเสมอหกส่วนสิบห้าศูนย์ศูนย์ สี่ส่วนแม็กซัลเฟตสองส่วน นะครับผสมกันหรือจะใส่ คนละข้างกันไหนคนละกระเป๋ากันไหนแล้วก็หว่านเอาหว่านเอาถ้ากะแม่นๆต้นหนึ่งถ้าทุเรียนทุเรียนสาวต้นอายุประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดปีเนี่ยเจ็ดขีดพอครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยครับผสมอัตราส่วนเนี้ย นะครับผสมอัตราส่วนเนี้ยรวมกันแล้วเนี่ยให้ประมาณเนี่ยเจ็ดขีดพอแล้วครับ เจ็ดขีดต่อต้นนะครับเจ็ดขีดต่อต้นทุกยี่สิบวัน นะครับ เอา เอาเท่านี้ก่อนอ่าจะได้ไม่ไม่ไม่สับสนเกินไปเอาถึงขั้นกระป๋องนมแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับ หางแย้ถึงไข่นกกระทาอายุประมาณอายุลูกประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าวัน อย่าใส่ปุ๋ย นะครับถ้าใส่ปุ๋ยนะครับโอกาส ลูกร่วงมีเยอะ นะครับจากไข่นกกระทาถึงไข่ไก่นะครับ ถ้าหนามเหลืองนะครับเอาสิบสอง สิบสอง สิบเจ็ดโชยไป สองสามขีดนะครับต่อเจ็ดวันต่อสิบวันก็ได้